สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ Facebook แล้วก็แล้วก็อะไรวะ แฟนเพจ ก็ ไอ จี ครับ คิดถึงทุกคนมากนะครับ ก็ไม่ไม่ได้จะไม่อัดนะ แต่ว่าไม่มีเวลามาอัดเท่าไหร่ ก็วันนี้ว่างมาอัดก็มาอัดให้นะฮะ ก็วันนี้จะมีเพลงมาให้ฟังครับ เอาท่อนฮุกพอนะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนเนี้ย อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็มาแค่นี้นะครับ ก็ คิดถึงทุกคนมากๆครับ ก็มาเลยชวนมาอย่างนี้แหละ เพราะว่าทำโทษทำโทษไม่ได้มาหาทุกคนเลย เขาคิดถึงตัวเองนะ เองน่าจะคิดถึงเขาบ้างนะ <laughs> ก็มาแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ คิดถึงทุกคนมากจริง แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามาอัดสักเท่าไหร่ ก็จะพยายามหาเวลามาอัดให้นะจ๊ะ ไปละวันนี้มาแค่นี้ครับ เดี๋ยวว่าประมาณอีกสองสามวันเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวอัดให้อีกแล้วกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หอมหน่อย บ๊ายบาย สวัสดีครับ